เห็นได้ชัดแน่นอนอยู่แล้ว พี่ดูสิ ชามเต็มแล้วใส่เกลือเพิ่มเข้าไปอีกไม่ได้แล้วนะ เอ๊ะ ชามอย่างนั้นเหรอ เสี่ยววีที่บอกว่าหยุดใส่เพิ่มได้แล้ว หมายถึงเกลือหรอกเหรอ แซงกับใส่เพิ่มใช้คำเดียวกัน อือ ก็ใช่นะสิ พี่สาวคิดว่าข้าพูดถึงอะไรเหรอ อ๋อ ก็นึกว่าเธอพูดว่าน้ำทะเลมีเกลือมากเกินไป <laughs> น้ำทะเลมีเยอะมาก ดังนั้นเราต้องเร่งผลิตเกลือ พี่สาว ข้าจะไปเปลี่ยนชามให้พี่ พี่ทำต่อได้เลยนะ เอ๊ะ ฝากด้วยนะเสี่ยวอี เอ๊ะ เสี่ยวอีทำฉันตกใจจริงๆ ยังดีที่มีไหวพริบแก้ตัวทัน เหมือนว่าไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้
ตัวเมีย เมื่อคืนนี้เป็นวันที่น่าจดจำใช่หรือไม่
อะ อะไรนะ เอมัส กำลังพูดอะไรเนี่ย ฟังไม่เข้าใจเลยสักนิดนึง
ไม่ต้องตกใจที่เอมัสพูดก็คลุมเครือพอๆกับเซียวอีต้องถามให้ชัดเจนก่อนที่จะตอบ เจ้าก็น่าจะฟังไม่เข้าใจหรอก เมื่อคืนมีการให้ชีวิตใหม่แก่ตัวเมียยังไงล่ะ
เอ๊ะ เอมัส ใครบอกกับนายเหรอ คำว่าให้ชีวิตใหม่แก่ตัวเมียโผล่มายังไงกันเนี่ย เขารู้จริงๆ แต่ว่าใครบอกเขาล่ะ หรือว่าจะเป็นเชียนฮวง
ต้องมีใครบอกด้วยหรือ ทุกคนก็รู้กันหมดแล้ว
เอ๊ะ อะไรนะ ทุกคนรู้กันหมดแล้วเหรอ งั้นทำไมฉันไม่ได้ยินพวกเขาพูดกันเลยล่ะ ไม่หรอกมั้ง ข่าวแพร่ไปทั้งสองเผ่าแล้วเหรอนี่ นี่ทุกคนแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องอย่างนั้นเหรอ
ที่จริงแล้วทุกคนต้องการที่จะบอกกับเจ้า แต่ว่าข้าตัดสินใจบอกเจ้าในนามของพวกข้า จี้โม่ ข้าจะพูดกับเจ้าก่อนว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น
นี่ไม่จำเป็นหรอกมั้ง <laughs> นี่จะพูดเรื่องแบบนี้ในที่สาธารณะได้ยังไงกันนะ
ไม่จำเป็นต้องพูด อาจมีออร์คบางตัวที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้
ไม่จำเป็นเลยจริงๆนะ เออ
ทุกคน ฮะ
แย่ละ ฉันอยากตายจริงๆเลย
ทุกคน เมื่อคืนมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้น จนถึงตอนนี้เลือดของข้าก็ยังเดือดพล่านเมื่อนึกถึงมัน นั่นก็คือ
ท่านเทพออก ให้ฉันหายไปจากที่นี่ที เอ๊ะ
ฮ่าฮ่า <laughs> ตัวเมียของเผ่าเสือบินของเราที่ป่วยอยู่ อาการดีขึ้นกันทั้งหมดแล้วล่ะ
เอ๊ะ รีบขุดหลุมให้ฉันลงไปทีเถอะ เอ๊ะ
ไม่ใช่แค่กินได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเดินไปรอบๆได้อีกด้วย เป็นเพราะเกลือมหัศจรรย์นี่ยังไงล่ะ
ที่แท้เอมัสกำลังพูดถึงตัวเมียในเผ่าของพวกเขานี่เอง นี่ ต่อไปพวกนายหยุดพูดอะไรกว้างๆแบบนี้สักทีได้ไหม มันเข้าใจผิดได้ง่ายนะ
เกลือนี้ให้ชีวิตใหม่แก่ตัวเมียที่ป่วยของเรา ในขณะเดียวกันก็ให้ชีวิตใหม่แก่เผ่าเสือบิน
ที่บอกเกิดใหม่ก็คือแบบนี้เองสินะ ฉันเข้าใจผิดไปเอง ฮะ
ดังนั้นเราขอขอบคุณเผ่าสิงโตบินที่ให้เกลือแก่เรา ยิ่งต้องขอบคุณผู้ที่คิดค้นเกลือ จี้โม่
ฉันไม่ใช่ผู้ที่คิดค้นเกลือ ฉันแค่นำมาจากคนอื่นอีกทีนึง
เราไม่สนใจหรอกนะ เรารู้แค่ว่าไม่มีเจ้าก็ไม่มีเกลือ ดังนั้น จี้โม่ ขอบใจเจ้าที่ช่วยชีวิตเผ่าเสือบินของเราเอาไว้